ฝากพระเอกรุ่น ใหม่ ริเกไทย ของเรา ถึงจะไม่เด่น เป็นดาว แสงไม่สกาวเหมือนเดือน ว่าฝากพระเอก คนซื่อ ว่าขอฝากชื่อ นายนา นับว่าเป็นบุญ วาสนา จะหาใครมา แม้เมือน อย่าทอดทิ้ง ลิเกไม่เยี่ยม ได้โปรดมาเยี่ยม มาเยือน ผมเองนะว่าเจ้าก้า ทุกวันนี้เจ้าก้า แม่ชื่อแม่สีแพร และก็พ่อ ทุกวันนี้พ่อแม่คงรอเราเป็นแน่เพราะตัวผมเองนั้น มารับราชการ มารับใช้ชาติแต่ทุกวันนี้ณวันนี้ผมเองได้ปลดประจำการแล้ว ตั้งใจจะกลับไปหาพ่อหาแม่ท่านคงเป็นห่วงผมแย่เพราะตลอดเวลาที่ผมรับราชการผมไม่เคยส่งข่าวให้ท่านรู้เลยว่าผมเป็นอย่างไรบ้างสุขทุกข์เป็นเช่นไรผมไม่เคยส่งข่าวท่านทั้งสองคงเป็นห่วงกลับบ้านไปหาท่านจะดีกว่า ตัวเราไม่ได้ช้า ไม่ได้ช้า มุ่งหน้าไป หาพ่อแม่ดังใจ เจ้ากานี้
เป็นไงบ้างสีแพร
จ๋าพี่สาร
คิดถึงลูกเนาะ
นั่นน่ะสิไปตั้งนานแล้วเนี่ย
อยู่กันเพียงสองคนไม่รู้จะทำอะไร อืม ยังไงก็ต้องรักกันไว้
ยังหวานเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ
พี่จะไม่หวานกับใครเพราะก็ต้องหวานกับเธอนี่แหละ หอมหน่อย จะได้ ไหม โปรดอย่าคิดเนียมอายไปเลยน้องเอ๋ยหอมหน่อย หอมเบาๆมิให้แก้มเจ้า เป็นรอย ที่ขอหอมเพียงค่อยๆรับรองว่ารอยไม่มี
หอมหน่อย จะได้ไหม
ทำไมล่ะ
พูดไม่เยอะเลยผู้ชายอะไร ไง เป็นอย่างนี้
หอมนิดเดียว อย่าเหนียวมากนัก
ใครเล่าเขาใจดี ของฟรี ไม่มีรับรอง หอมทุกวันเลยนะเนี่ย
ก็หอม ถึงจูบไม่หวาน น้อง อย่าหวั่นอย่าหาย
แหมเสียงหวานเชียว
หวานสิกินน้ำตาลมาแปดกิโล
โอ้ยหมดบ้านไปแล้วมั้ง
แต่เป็นจูบ จากใจ รักจริง ไม่ใช่ ยวนยั่ว บอกน้องหญิง จะไม่ ทอดทิ้ง ท่าทาง
ว่าพี่จะ พี่จะ
ทำไมสีแพร
จงเอ่ยวาจา กับน้อง ว่าพี่จะไม่มีสอง
รับรองจ้ะ
ไม่ทิ้งน้อง บ้านมา
ถึงจะมี ลูกก็ไม่หมดรัก
จริงนะ
ด้วยห่วงจิตสมัคร รักมัน จะขอเคียงคู่กับแม่จอมขวัญ โอ้แม่ดวงจันทร์กระจ่าง พี่จะยกย่อง บอกน้องหญิงชาตินี้รักจริง ไม่จา ม
รักแล้วรักเลยห้ามทอดห้ามทิ้งใช่ป่ะ
คุณแพร เราอยู่กันมาตั้งนานหลายปีจนลูกโตเป็นหนุ่มแล้ว
นั่นสิ
ยังไม่เชื่อใจพี่อีกเหรอ
เชื่อใจพี่นะมันเชื่อใจอยู่แล้วนี่รู้หรือเปล่าลูกของเราเจ้ากล้า ไปรับใช้ชาติตั้งนมตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เคยส่งข่าวส่งคราวมาให้เรารับรู้บ้างเลยนะจ๊ะพี่
จริงสินะ ก็ลูกมันไปตั้งนานแล้ว เราก็เฝ้าคิดถึงอยู่อย่างนี้ ถ้าลูกมันคิดถึงพ่อถึงแม่ มันก็ต้องส่งข่าวส่งข่าวมาให้เรารู้บ้าง
พี่แต่เราก็คิดในทางที่ดีนะพี่นะบางทีงานมันอาจจะยุ่งก็ได้
นี่
แต่ฮะ
พี่ไม่คิดอย่างนั้นนะ
แล้วพี่คิดยังไงล่ะ
ตอนนี้ ทางใต้มันกำลังจะไม่ค่อยจะดี ดูที่เนี่ยจะตุ่มจะตั้มตรงนั้นตรงนั้นกับตรงนี้
นี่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 อย่าบอกนะ
ฉันเสียวว่า
ว่าพี่อ่ะคิดว่าลูกมัน
อืมน่ะ
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมั้ง
แต่สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยอย่าให้เป็นอย่างที่เราคิดเลยนะ
หุยพี่
ใจคอไม่ค่อยจะดีเลยไม่รู้ว่าป่านนี้เจ้ากล้ามจะเป็นยังไง
เอานะพี่ใจเย็นๆนะ
ไปเป็นทหารตั้งหลายปีไม่เคยส่งข่าวเลย
ใจเย็นๆ
ความจริงฝึกสามเดือนพอหลังจากสามเดือนมันก็น่าจะส่งข่าวให้เรารู้บ้างนะว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร เออ
พ่อ พ่อ พ่อ
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย คุณพระช่วย เฮ้ย
พ่อ
เป็นอะไร
ตกใจอะสิ
ตกใจอะไรเล่า
เฮ้ยหรือจะเป็น
พ่อครับ
ผีก้า
เฮ้ย
พ่อ
เออ ไอ้หนูอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะใส่บาตรให้
ที่พ่อทำบุญให้ ก้าไม่ได้กินอะไรเลย
พี่ขนลุกอ่ะ
คิดว่ามันจะเป็นความจริงที่พี่คิดว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า
มี
ก็นั่นน่ะสิกูจะเป็นความจริงไอ้ก้าอย่ามาหลอกหลอนพ่อเลยนะ
ก้า ก้าไม่ ก้าไม่เคยได้กินอะไรเลย
ถึงหนูเป็นลูกแม่แม่ก็กลัวนะลูกเนาะ
ใครไม่โกลัวผีอ่ะเออ
ก้าไม่เคยได้กินอะไรเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตำน้ำพริกกะปิไปให้นะลูก
กะปี
ฮะ
กะปีที่ไหน
พระกินหมดเลยก้าไม่ได้กิน พระไม่ได้กรวดน้ำให้ก้า
โอ๊ยไม่ต้องเข้ามานะลูกนะ
พ่อจ๋า
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูยืนฮะ
พ่อ โอ้โหแก
อุ้ย อุ้ยหายใจหมด
อะไรเนี่ย
หายใจหมด
ผมยังไม่ตาย
ใจหาย
ฮะ
หายใจมีที่ไหนเล่า
เอาเหรอ
เออ
ผมลูกพ่อยังไม่ตายนะพ่อ
กล้า
ตัวเป็นๆลองสัมผัสได้
เอ็งยังไม่ตายเหรอ
ยังไม่ตาย ลองจับดูสิ
เฮ้ย
ตัวร้อนไหมล่ะ
เฮ้ย
เย็นหรือว่าอุ่น
แม่มึง
ฮะ
เย็นเจี๊ยบเลยวะ
จริงเหรอ
พ่อล้อเล่นนะ
โอ้ยแม่นี่
แกก็น้องเหมือนเดิมเลยนะ
โอ้ย
กลับดูสิแม่
ไอ้หนูไอ้ลูกพ่อ
ตัวอ่อนๆเป็นๆเลย
กาเองยังไม่ตายจริงเหรอเนี่ย
ยังไม่ตาย
โอ้ยพ่อคิดถึงเองพ่อเป็นห่วงเองพ่อก็นึกว่าเองเนี่ยไปโดนตุ้มไปโดนตั้มแถวนู้นแล้ว
แม่ก็คิดถึง
ก็ต้องเป็นห่วงพ่อคนอย่างผมหนังเหนียว
จริงเหรอลูกไอ้หนู
พอรู้ไหม
แล้วทำไมไม่ส่งข่าวให้พ่อรู้บ้างว่าเป็นตายร้ายดียังไงทำให้พ่อแม่เป็นห่วงนี่มันบาปนะลูกนะ
เดี๋ยวนะคุณขอคุยกับลูกหน่อยนะโอ้ยแม่คิดถึงจังเลยลูกจากแม่ไปตั้งนานโอ้
เดี๋ยว
ยคิดถึงจริงๆคิดถึง
ฉันก็อยากจะคุยกับลูกมั่งอะโอ้ย
มากเลยนะลูกนะนี่มาให้แม่ก่อนแม่ก่อน
แม่มึงมันเอ อ
ตาย
พ่ออยากจะคุยกับลูกบ้างนะ
ไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องแย่งได้ทุกคน
ฮะ
ได้คุยกับลูกทุกคนแหละ
อ๋อได้คุยเหรอลูกนึกก็ได้ทุกคนอย่างนั้นแล้วก็พ่อไม่ไหวแล้วนะลูก
เออ
พ่อกับแม่รู้ไหมที่ผม กลับมาในครั้งนี้ผมจะไม่ไปไหนอีกแล้ว
ทำไมลูก
ก็ตอนนี้ผมปลดประจำการแล้วจากทหาร
อ้าว
สิ
ปลดทหารแล้ว
ใช่ ผมกลับมาครั้งนี้ผมตั้งใจว่าผมจะมาบวชให้พ่อกับแม่บวชแทนค่าน้ำนมที่พ่อกับแม่เคยเลี้ยงลูก
จะบวชนะลูกโอ้โหดีเลยลูกโอ้
พ่อ เอ้า
แม่ทำขวัญให้เองลูกแม่ทำขวัญให้เองพ่อมึง
พ่อ
ทำขวัญนี่
แม่
แม่มึงทำขวัญ
ใช่ใช่พ่อมึงทำเป็น
เพี้ยนไปได้ไง
ฮะ
จะเพี้ยนกันแล้วเหรอ
ทำไม
เอ้า
ฉันยังไม่ได้โกนหัวจะทำขวัญจะอะไรกันได้ยังไง
อ้าว
มันต้องโกนแล้วโกนหัวกันสิพ่อ
ก็ความดีใจนะสิลูกแหม
ดีใจเกินไปแล้วลูก
ดีใจเกินไป
นั่นน่ะสิ
แต่ผมตั้งใจผมจะบวชพ่อกับแม่จริงๆนะ
จริงนะลูกนะ
จะบวชให้จริง
พ่อดีใจที่เองคิดอย่างนี้ กลับมาจากเป็นทหารรับใช้ชาติกลับมาแล้ว
ๆครับพ่อ
แล้วก็กลับมาก็จะมาบวชทดแทนบุญคุณพ่อบุญคุณแม่
ใช่
นี่แหละลูกผู้ชายตัวจริงนะลูก
ก็ผมเป็นผู้ชายผมก็ต้องพาพ่อกับแม่ไปเป็นญาติกับพระพุทธศาสนาดิพ่อกับแม่
ถูกต้องแล้วลูก
ใช่
ในเมื่อเกิดเป็นชายทั้งทีจะต้องบวชทดแทนบุญคุณพ่อบุญคุณแม่
ใช่แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งเจ้าเป็นลูกผู้ชายเป็นทหารกลับมาแล้วเข้าใจไหม คนเรา ต้องรัก ชาติ
ครับ
ศาสนา
ใช่แล้วพ่อ
แล้วก็
พระมหากษัตริย์นี่อย่างแรกนะลูกนะการรักชาติเนี่ยเราต้องภาคภูมิใจในชาติกำเนิดของเราเองนะลูกรู้จักเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองให้สมกับที่เราเนี่ยเกิดมาได้เป็นสัญชาติไทยและเชื้อชาติไทยนะลูกนะ
อืม ลืมไม่ได้ ต้อง
จริงครับแม่และอีกอย่างที่ผมพาพ่อกับแม่ไปเป็นญาติกับพระพุทธศาสนาก็เพราะความรักในศาสนาคือความศรัทธาในพระพุทธศาสนาคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใช่
ที่ได้สั่งสอนปุถุชนธรรมดาทุกคนทุกท่านให้เอาคำสอนนี้ไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน
เศรษฐกิจพอเพียงนี่สุดยอดเลยของในหลวงของเรา
ใช่ ใช่พ่อ
เราอย่าลืมอย่าลืมทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะครับเออทุกทุกคนเลยต้องทูลเกล้าทูลกระหม่อมเออทูลกระหม่อมองค์พระมหากษัตริย์และทุกๆพระองค์เราต้อง เอาไว้เหนือเสียงของเรารู้ไหมลูก
ครับพ่อใช่แล้ว
แล้วก็ต้องให้คำมั่นสัญญาว่าจะต้องรักชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ตลอดไปในเมื่อเราเกิดเป็นไทยทุกๆคนจะต้องรักเมืองไทยและก็รักแผ่นดินไทย อย่าทิ้งแผ่นดินไทยไปเด็ดขาดเข้าใจไหม